ถ้าเรายังมัวฟุ้งซ่านก็คงจะคิดอะไรไม่ออกแน่ๆ ถ้าเรายังมัววุ่นวาย ยังมัวหวาดระแวง ยังมัวอยู่ไม่นิ่ง ก็คงจะคิดอะไรไม่ออกแน่ๆ ถ้าเราได้เริ่มที่จะได้สงบก่อน สงบก่อน อย่าเพิ่งคิดอะไร ถ้ามันคิดไม่ออกสงบก่อน นิ่งก่อน ดูมันก่อน มันเป็นยังไง ต้นตอมันเป็นยังไง มันเกิดจากอะไร ค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวมันก็จะพบทางออก มันต้องเริ่มจากหยุด บางทีมันวิ่ง มันจึงไม่เห็นรอบข้าง ถ้าได้เริ่มหยุดแล้วค่อยๆเดิน มันจึงเห็นรอบข้างมากขึ้น มันก็มีเท่านั้น บางทีเรื่องง่ายๆ แต่มันมองไม่เห็น ก็เพราะมันรีบ มันเร่ง มันไม่ฟัง มันปิดทุกอย่าง ปิดหูบ้าง ปิดตาบ้าง ไม่รับรู้เรื่องอะไรเลย บางทีมันเป็นอย่างนั้น มันเร็วเกินไป ใจนั้นมันเร็ว แต่ถ้าใจมันได้ช้าลงบ้าง ใจมันไม่รีบบ้าง อย่าเพิ่งพูดบ้าง อย่าเพิ่งใจร้อนบ้าง สร้างความสงบในใจบ้าง และมันก็จะพบทางออก เพราะมันจะเกิดเป็นผลิตผลก็คือปัญญาปรากฏออกมาในจิตใจของเรา เพราะใจของเรานั้นมันจำอยู่แล้ว เรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้น พร้อมกันนี้มันจะใช้สติและปัญญาที่จะผลิตออกมา ในเชิงแก้ปัญหา แต่ว่ามันต้องหยุดก่อน ถ้ามันยังวุ่นวายอยู่ มันคิดอะไรไม่ออกแน่ๆ และถ้าได้เตรียมกำลังไว้ ฝึกใจจากการทำสมาธิ ให้มันมีความสงบไว้ เมื่อถึงเวลาก็รู้แล้ว สงบก่อน ดูมันก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะได้เกิดสติ แล้วก็เกิดปัญญาเป็นลำดับไป ใจร้อนไม่ได้ช่วยอะไร ค่อยเป็นค่อยไป หยุดดูมันก่อน ให้ใจได้พักก่อน เดี๋ยวมันก็คิดออกเอง ทุกปัญหามันย่อมมีทางออกแหละ ถ้ามันไม่มีทางออก เราก็ต้องใช้กำลังใจ ประคับประคองให้ผ่านปัญหานั้นๆไปให้ได้ สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร